បាទបងប្អូនយើងកំពុងតែថតនៅជីវិតប្រចាំថ្ងៃរបស់ខ្ញុំថ្ងៃនេះខ្ញុំដកស្ពៃបាននឹងយកទៅឲ្យមិត្តភ័ក្តិអ្នកជិតខាងដែលធ្លាប់ស្គាល់គ្នាណាបាត់គិតប្រហែល2ខែហើយមិនដឹងគិតទៅណាហើយថ្ងៃនេះយើងទៅលេងផ្ទះគិតម្ដងយកស្ពៃទៅផ្ញើគាត់គិតទៅណាបានដែលឃើញគិត2ខែនេះបងប្អូនមកដល់ផ្ទះគាត់ហើយផ្ទះគាត់លក់គុយទាវណាយើងនឹងនិយាយភាសាថៃដើម្បីឲ្យបានដឹងរឿងណាเอาไปไหนนี่สวัสดีครับลุงตุ้ยโอ้ยเห็นแล้วเนี่ยบ้านแกขายก๋วยเตี๋ยวหอมชุ่ยเลย
ไปไหน
แกขายก๋วยเตี๋ยวเอาผักมาฝากลุงโตย
ขอบคุณครับ
ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยไปหลายเดือนไปไหนนี่
อยู่ที่นี่แหละแต่กลับบ้านมืดโอ้คุณไปไหนฮะอ้าวกี่เดือนไม่ได้หรืออ้าวฮะ
โอ้ย
ว่าเลยโอ้มีไหม
เครื่องก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง
เนี่ย คืออะไรวะเอาที่
นี่คือเครื่องลวกก๋วยเตี๋ยวในประเทศไทยนั้นเมื่ออ่อยเคยเจ้าเครื่องก๋วยเตี๋ยวของไทยติด ជាងគ្រឿងก๋วยเตี๋ยวយើង ណា
เอาที่ ที่เขา
ก๋วยเตี๋ยวគ្រឿងខ្មែរយើងអូយច្រើន
ให้ว่าก่อนคนรอ
មានទឹកម្ទេសទឹកអីម្ទេសជក់អីនៅស្រុកថៃអត់មានទេបងប្អូន
มีธุระอะไรไหม
ครับผม
มีธุระอะไรไหมลูกพี่มาป่ะ
ลูกพี่เหรอลูกพี่ไม่ได้มา
เนี่ยแล้วใครมาจะอยู่สองคนอีก
อยู่สองคนนี่แหละ
หรือก๋วยเตี๋ยวบ่าบอกลูกก็ทำให้พี่หวังไม่อยู่
ยังเดี๋ยวรอถึงเวลากินข้าวน้ำซื้อก๋วยเตี๋ยวมากิน
อ๋อเออมีอะไรก็หาลูกสาวเดี๋ยวพี่กลับมาเย็นๆ
ผมว่าพี่โตยไปไหนเนาะนี่นะเห็นหน้าแกแล้วยังหล่อเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เออ
<laughs> เท่
ตั้ง แต่พ่อตายนั่นแหละไม่ค่อยได้ไปไหนละเข้าบ้านเย็นทุกวันก็อยู่ที่ก็อยู่นี่แหละแต่อยู่ข้างหลัง
ช่วงนี้ปลูกผักได้เยอะ
อืม
วันก่อนนี้เจ้านายมา
เนี่ย
หายไปเต็มคันรถเลยโอ้
วันนั้นเห็นรถเอ๊ะใครขับวะไหนไม่ใช่ลูกพี่หรอวะแต่ใช่มันเห็นแวบ
ย
ว่าจะเข้ามาถามว่าเขาไม่มีงานทำ เพราะว่าใหญ่ๆนะ เห็นเงียบๆถ้ามีงานก็มาบอก
เดี๋ยว ครับผม เดี๋ยวก็มี
หลวงตาว่าจะมาปลูกบ้านไหมอ่ะ
ใช่ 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 เดี๋ยวตาแกกำลังมา จะมีแผนมาสร้างบ้าน
เนี่ย ไปเดี๋ยวเขารอ
ครับผม ครับผม ไปเลยครับ
เดี๋ยวเย็นเข้าไปหาก็ได้
ครับผม ครับผม ถึงเวลาลุงตุ้ยแกไปทำงานแล้ว โอ้ย แกทำงานเหนื่อย ក៏ធ្វើការច្រើន ល្ងាចចេញក៏ <laughs> ល្ងាចចេញ <laughs> ព្រលឹមចេញ ព្រលប់ចូល <laughs> អូខេ ចប់ប៉ុណ្ណេះណា។